สวัสดีซุปเปอร์ทรัคเกิดอะไรขึ้นเหรอโอ้
Ha.
ครอคโคไมล์อีกแล้วคราวนี้เขาทำอะไรอีก
Oh.
อ๋อครอคโคไมล์ขโมยแว่นกันแดดของนายไปใช่ไหมเจอรี่ เอาเลยซุปเปอร์ทรัคได้เวลาจับคนร้ายแล้ว
Aha. Uh-huh. Uh-huh.
ระวังระเบิดไข่
Oh. Oh.
ทำได้ดีมาก ไข่เยอะมากเลยระวังด้วยนะ โอ้ไม่มันคือระเบิดควัน
Ha. Uh-huh.
ใช่แล้วซุปเปอร์ทรัคได้เวลาแปลงร่างแล้ว
Mm-hmm. Uh-huh.
รถเก็บขยะเหรอ
Aha. Ha.
ดูสิเขาอยู่นั่น
Oh. Ha.
ระเบิดอีกแล้วระวังด้วย
Mm-hmm.
ใช่แล้วเป็นไอเดียที่ดีมากเลยซุปเปอร์ทรัคทำได้ดีมากได้เวลาเอาแว่นกันแดดของเจอรี่แล้วซุปเปอร์ทรัค โอ้ไม่เกือบจะได้แล้ว
Huh?
เดี๋ยวก่อนเขาอยู่ตรงนั้น
Hmm. Hmm.
เขาหายไปไหนแล้ว
Hmm. Hmm.
เขาไม่น่าจะไปไหนได้ไกล
Mm-hmm. Uh-huh.
หาเขากันเถอะ สวัสดีเด็กๆเห็นครอกโคไมล์บ้างไหม
Oh.
เราจะทำไงต่อซุปเปอร์ทรัค
Oh. Hmm. Aha.
คิดออกแล้วใช่ไหม
Uh-huh. <laughs>
เรดาร์เป็นไอเดียที่ดี มันน่าจะช่วยเราหาครอกโคไมล์ได้
Uh-huh.
Oh. Oh. Hmm. Ha. Ha. Oh.
นั่นไม่ใช่จระเข้ที่เราตามหา
<laughs>
ดูเหมือนเรด้าจะเจออะไรบางอย่าง
Mm-hmm. Oh. Uh-huh. Hmm. Hmm. Hmm.
แต่มันเป็นแค่กองลังกระดาษ แต่เดี๋ยวก่อน เราเจออะไรตรงนี้
Oh.
ดูสิแว่นกันแดดของเจอรี่ตกอยู่
Oh.
เอาไปให้เจอรี่กันเถอะ
Mm-hmm. Uh-huh.
เท่มากเลย ใช่แล้วเราควรจะขอบคุณซุปเปอร์ทรัคสำหรับความช่วยเหลือ ซุปเปอร์ทรัคล่ะ
Oh.
เห็นเขาบ้างไหมคาร์ล
Oh. Uh uh uh. Uh-huh.
สวัสดีค่ะ
Mm-hmm.
อ๋อเข้าใจแล้วมาทิลด้าและเจอรี่กำลังจะเริ่มแข่งกันแล้ว นั่นเสียงแตรรถของใคร โอ้ไม่นะครโคไมเจ้าจระเข้มาที่นี่ด้วยดูเหมือนเขาอยากจะแข่งด้วยนะ
Mm. Hmm. Mm. Mm-hmm.
ฉันรู้ว่านายกำลังคิดอะไรอยู่ครับ
Hey.
แปลงร่างกันเถอะ
Uh-huh.
อะไรเหรอ
Mm-hmm. Uh-huh. Ha. Hey. Ah. Huh. Huh?
อย่าเพิ่งมั่นใจนายอาจวิ่งเร็วไม่พอก็ได้
Hmm. Huh? Uh-huh.
รถแข่ง super racing car
ฮ่า
เยี่ยมเลย
Uh-huh.
ว้าวรถพวกนี้เร็วมากๆเลย
Hey.
โอ้ไม่นะครโคไมล์กำลังทำอะไรบางอย่าง โอ้เกือบไปแล้ว เฮ้ยนั่นมันไม่แฟร์เลยนะ
Oh. Mm?
พวกนายเป็นอะไรไหม
Mm.
แย่มากเลยนะครโคไมล์
Uh-huh. Uh-huh. Oh. Hmm. Oh. Hmm.
คิดอะไรออกแล้วใช่ไหม
Hey. <laughs> Hmm. Hey.
แบบนั้นล่ะซุปเปอร์ทรัคนายไล่ทันแล้ว
Hmm. Uh-huh.
นายเล็งเป้าไปที่แอ่งน้ำใช่ไหม ตรงเป้า เย้ยินดีด้วยซุปเปอร์ทรัค ฉันคิดว่าเจอรี่และมาทิลด้ากำลังโกรธนายนะโครโคไมล์ ขอบคุณซุปเปอร์ทรัคสำหรับการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมกันเถอะ ซุปเปอร์ทรัคอ๋อเข้าใจแล้ว ฮ่าฮ่าทำได้ดีมากเลยครับ